วัดพระบาทน้ำพุพระโพธิสัตว์ของ ท่านเป็นพระที่เป็นที่พึ่งของประชาชนทุกหมู่ ท่านประธานในพิธีนะครับเนื้อหาสาระรูปแบบท่าทางเป็นอย่างไร
และตัวเองไม่ได้หรือช่วยเหลือตัวเองได้น้อย โดยเรามีระบบการเป็นหน่วยสนับสนุนช่วยเหลือโดยเฉพาะในเรื่องของความฉุกเฉินเร่งด่วนได้จัดตั้ง สถานชีวาภิบาลอย่างเป็นทางการขึ้นที่
นมัสการพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าวาดวัดกวิศรารามราชวรวิหาร
นะครับ จึงนับว่าเป็นนโยบายที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับบริบทของสังคมไทย
วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์